สวัสดีครับอยู่กับเราวิเคราะห์ก่อนเกมกับทีมงานบอลกระโปกนะครับสำหรับพันนี้เราจะมาแนะนำฟุตบอลคู่ใหญ่ที่น่าสนใจ ห้า คู่เช่นเคย อันดับแรกนะครับคู่ที่ หนึ่ง ก็จะเป็นฟุตบอลในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงต่อทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้จัดหนัก และคู่ที่ สอง ก็จะเป็นฟุตบอลในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่เชลซีเจอกับวูฟแฮมป์ตันสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงต่อทางด้านเชลซีรอแค่เม็ดที่ สอง แล้วคู่ที่ สาม ก็จะเป็นฟุตบอลในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่นิวคาสเซิลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงรองทางด้านเบรนท์ฟอร์ดยันเกมตึง แล้วคู่ที่ สี่ ก็จะเป็นฟุตบอลในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่บอตทัมเจอกับเลสเตอร์ซิตี้สำหรับคู่นี้นะครับฟันธงรองทางด้านบอตทัมไม่หวั่นไหว แล้วคู่สุดท้ายคู่ที่ ห้า นะครับก็จะเป็นฟุตบอลในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่ไบรตันเจอกับสเปอร์สำหรับคู่นี้นะครับฟันธงขอวางทางด้านสเปอร์บอกว่าเอาอยู่สำหรับท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่โปรไฟล์ TikTok เราได้เลยนะครับสำหรับท่านนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม